สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิว เวฟ 110i สีดำแดงนะครับ คันนี้เป็นรถผมเองนะครับ ก็แต่งไม่มากเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมครับ ที่ขอมาพอดีเพิ่งได้อัพคลิปครับ ไม่ค่อยมีเวลา ตอนนี้อยู่กับผม ช่อง Champion TV ครับ กลุ่มแซมมี่ซิ่งโคราชครับ อันดับแรกก็ เอาไหนดีอะชุดหน้า เป็นปั๊ม เมาส์นรกนะครับ สายเอินสายถักเอิน ตัวนี้เป็น งาน 4A ครับ จานเป็นจานกวนตีนดอกไม้หมุดน้ำเงินนะครับ ก็ใส่น็อตไทเท เพลาเป็นเพลาทอง โลเป็น โลโมลาดทองนะครับ นี่ครับ ยางหน้า เป็นยาง IRC เบอร์200 2.00
อันนี้เป็นสติกเกอร์สายชิวนะครับ บิดหมดปอกถอกหมดปลายครับ ของพี่โอมครับ พี่โอมสายชิว พี่โอม ZX10 บุรีรัมย์ครับ
หลายคนถามนะครับ ใส่ปั๊มเมาส์สีพอส ด้วง ถ้าใส่แล้วจะชนกับ ซี่ไหม ไม่ชนนะครับ สารหลบเอาครับเนี่ยสารหลบ แล้วก็ เจียหูโชก นะครับ เห็นไหมเจียหัวโชก แล้วก็ลองแหวนที่จาน นิดหน่อย นี่ครับ ก็จะใส่ได้เลย ไม่ต้องเจียปั๊มก็จะสวย ครับประมาณนี้ ท่อก็เป็น ท่อ110ผ่าดัง ท่อตลาดนะครับ บางท่อก็เป็นสีน้ำเงิน น็อตทองเป็นบางจุด นะครับ ประมาณนี้ รถเดิมๆครับ โช้คหลังเป็น YS ตัวนี้เป็นตัวเก่า กระปุกมันจะยาว ถ้าตัวใหม่มันจะเป็นกระปุกสั้นๆนะครับ ไม่ใช่ของก๊อฟครับ มี เขาเรียกอะไรบาร์โค้ดหรืออะไร ชุดหลังก็ประมาณนี้ครับ มือลิง ตัวดึงมือลิง
สวัสดี110แดงครับ
นะครับ กี้110แดงครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน ก็ประมาณนี้ครับ บางโซ่ก็เป็นแคมราน้ำ ไม่มีตังค์ซื้อของแท้ครับ สเตอร์ผมใส่ หลายคนถาม สเตอร์ผมใส่15 32ครับ แล้วแต่กำลังรถด้วยครับ ถ้ารถใครกำลังไม่ถึงก็ใส่14 32เหมือนเดิมก็ได้ครับ โซ่เป็นโซ่สีเขียวของ RK ล้อหลังก็ขนาดยาง ผมใส่225โล ราคาโลแถวบ้านผมขายอยู่ประมาณ700 780หรือ90นี่แหละครับ โซ่ RK อยู่300นะ380สเตอร์หลังทอง150โช้คตัวนี้ ตอนนั้นผมซื้อ 3,200นะ แต่ตอนนี้มันลดแล้วเหลือ 3,100ประมาณนี้ครับ ลืมบอกราคา ปั๊มนะครับ ปั๊มนี่ ผมก็ไม่ค่อยรู้ชัดเจนหรอกแต่ถ้าแบบรถยังไม่ได้ขึ้น ซี่หลบปั๊มนะครับถือเงินไปประมาณ 2,600 ไม่งั้นก็ 2,000 กว่าๆนี่แหละครับก็จะได้ทั้งสาย ขึ้นซี่ล้อหน้าใหม่แล้วก็ ปั๊ม เมาส์หรือว่าสีพอสแล้วก็ขาด้วยครับ จานนี่อยู่ราคา850 บาท รอบแรกลืมบอกราคาเพลาอยู่220 บาท เพลาทองครับ ท่อ850 บาทนะครับท่อ ประมาณนี้ครับแต่งไม่มาก พอสวยงาม ไปเราก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับ น้ำมันก็จะหมดแล้ว เสียงรอบเดินเบาครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะให้มาฟังรอบตัดกันนะครับ แป๊บนึงนะครับ ดับ ก็ประมาณนี้ครับ
ไม่ใช่ตัดเร็วกว่า ยังไม่ได้รีวิวขอบคุณ
เดี๋ยวเขาจะด่า <laughs> ลืมแนะนำนะครับ ก็มีสวิตช์ซื้อไฟผ่าหมากไฟผ่าหมากทำง่ายๆครับ ไปซื้อสวิตช์มา 40 บาท แล้วก็ดีเลย์ไฟแต่ง แล้วก็ต่อเข้ากับไฟเลี้ยวมันจะมี2สายครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ แล้วก็เปิดไฟผ่าหมาก นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เราวันนี้ขอจบการรีวิวเวฟ 110i ไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ